Toyota Hilux GR Sport สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ที่รักการผจญภัยและการขับขี่ในทุกสภาพถนน ด้วยการออกแบบภายนอกที่ดุดันและสปอร์ต ทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่นและพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ ด้านหน้าของ Hilux GR Sport สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่มีโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความภาคภูมิใจในแบรนด์ ไฟหน้าเลดที่มีรูปทรงเฉียบคมช่วยเพิ่มความสว่างและความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน ด้านข้างของรถมีการขยายความกว้างของช่วงล้อหน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร และช่วงล้อหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ทำให้รถมีฐานล้อที่กว้างขึ้นเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่นอกจากนี้ซุ้มล้อที่ถูกขยายและการติดตั้งยางขนาดเศษ สองร้อยหกสิบห้า ส่วน หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ช่วยเพิ่มความสามารถในการขับขี่บนเส้นทางออฟโรด Hilux GR Sport สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่เสริมความดุดัน และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการแข่งขันดาการ์เพิ่มความทนทานและป้องกันความเสียหายเมื่อขับขี่บนเส้นทางที่ขรุขระ ด้านหลังของรถมีการติดตั้งจุดยึดสำหรับการกู้ภัยที่ทาสีแดงเพื่อความโดดเด่นและใช้งานง่าย รวมถึงบันไดข้างที่ช่วยป้องกันความเสียหายจากการชนกับหินหรือสิ่งกีดขวางอื่นๆ ในส่วนของเครื่องยนต์ Hilux GR Sport สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ได้รับการปรับปรุงให้มีกำลังเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลวัตต์ ประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิดสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่มีการปรับปรุงการตอบสนอง และเพิ่มแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยเพื่อความสะดวกในการควบคุม ระบบกันสะเทือนของรถได้รับการปรับปรุงด้วยโช้คอัพแบบ monotube เค วาย บี ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซับแรงกระแทกและการควบคุมรถบนเส้นทางออฟโรด นอกจากนี้การถอดเหล็กกันโคลงหลังออกช่วยเพิ่มการยืดหยุ่นของล้อ ทำให้รถสามารถปรับตัวกับพื้นผิวที่ไม่เรียบได้ดีขึ้น Hilux GR Sport สองพันยี่สิบห้า ยังมีความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัม และสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานที่ต้องการความทนทานและความสามารถในการบรรทุก ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัยรถรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบเตือนการออกนอกเลนและช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลน ระบบตรวจสอบจุดบอดและการจราจรด้านหลัง รวมถึงกล้องมองรอบคันที่ช่วยในการจอดและการขับขี่ในพื้นที่แคบ นอกจากนี้ระบบ Infotainment ของรถยังได้รับการปรับปรุงด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียง เจ บี แอล ที่ให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยม ด้วยการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความสปอร์ต พร้อมด้วยคุณสมบัติและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำให้ Toyota Hilux GR Sport สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัยในเส้นทางออฟโรด